ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าประเด็นของน้าแอ๊ด คาราบาวที่ไปขึ้นเวทีที่สองพี่น้องสุพรรณบุรี
ค่ะ
งานวันเกิดกำนันพุกแล้วก็เป็นประเด็นเพราะพูดกันตรงๆ ต่อว่าด่าทอผู้ ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีดุเดือด หลังจากนั้น ท่านผู้ชมมันกลายเป็นเรื่องลุกลาม ถึงขนาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ผู้ราชการจังหวัดใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ล่าสุดหลังจากที่นายแอ๊ดเองเนี่ยได้เผยแพร่ข้อความกราบขออภัยผู้ว่าสุพรรณบุรี โดยระบุเนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องแล้ว ผมเข้าใจผิด ฟังอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ขาดสติ กราบขออภัย ส่วนเรื่องคดีความพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลย ท่านผู้ชม แล้วคดีก็มาจริงๆครับผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ผู้ว่าณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าสุพรรณบุรี บอกกรณีที่แอดโพสต์ข้อความขอโทษแล้ว ว่า ก็ทราบว่าแอดขอโทษแล้ว ส่วนตัวในฐานะนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปยอมรับความขอโทษ แต่อยากจะบอกว่า สถานะที่ตนเองปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ไม่ใช่นายณัฐพัฒน์อย่างเดียว แต่เป็นตำแหน่งหน้าที่ราชการ มีระเบียบกฎเกณฑ์จรรยาบรรณต้องดูแลเพราะตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อีกไม่เกิน2 ปีตนจะเกษียณก็จะมีคนใหม่ จะต้องดูแลรักษาตำแหน่งนี้ให้สมศักดิ์ศรีไม่ว่าใครก็ตาม ตำแหน่งผู้ว่าต้องให้ความสำคัญเพราะเป็นตำแหน่งระดับผู้นำจังหวัดมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เรื่องนี้ เป็นการดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ไม่ใช่การหมิ่นประมาทส่วนตัวเพราะไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวเนี่ยตนไม่ติดใจคนเราผิดพลาดกันได้ไม่มีอะไรต้องโกรธเคืองกัน แอดขอโทษรับได้แล้วดีใจส่วนตัวไม่ขุ่นข้องแต่ หน้าที่การงานต้องดำเนินการเพื่อให้ไปเป็นบรรทัดฐานทางสังคมว่า
ใครจะมาดูหมิ่นเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดง่ายๆไม่ได้เด็ดขาด
ตัวก็ไม่มีอะไรกันที่คุณแอดมาครับ มากล่าวขอโทษนั้น ผมก็ รับได้นะรับแล้วก็ ดีใจว่าเราก็ไม่มี ขุ่นข้องหมองใจต่อกันในทางส่วนตัวนะครับแต่อยากเรียนว่าในทางหน้าที่ การงานเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการตามหน้าที่ที่จะต้องดูแลตำแหน่ง นี้ให้ ถ้าเมื่อมีเรื่องอะไรมากระทบเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการตามกรอบของเรา ครับพี่น้องหรือใครก็ตามนะในการพูดกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สามเนี่ยเราต้องมีข้อมูลนะการพูดนะพูดได้นะพูดได้เพราะเรามีสิทธิเสรีภาพในการพูดแต่มันควรต้องเป็นข้อเท็จมันต้องมีข้อเท็จจริงก่อนคนที่พูดนะ เพราะว่าถ้าไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบตามมาก่อให้เกิดความกระทบกระทั่งกันซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นนะฮะ
<laughs>
นั่นแหละฮะ แล้วเมื่อวานนี้ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับนิติกร ก็เดินทางไปโรงพักสองพี่น้อง นำหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจโรงพักสองพี่น้องสุพรรณบุรี และดูเหมือนผู้บังคับการสุพรรณบุรีจะมาติดตามเรื่องด้วยตัวเองด้วยนะ
พลตำรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพานิชค่ะท่านผู้การสุพรรณท่านบอกว่าท่านมาดูความเรียบร้อยเบื้องต้นก็ให้พนักงานสอบสวนรับเรื่องแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
แต่ว่าหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเนี่ยบอกนะครับว่าได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าสุพรรณมาแจ้งความดำเนินคดีกับยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ด คาราบาว
กรณี 12 ตุลาที่พูดถึงท่านผู้ว่านั่นแหละ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้พูดถึงว่าข้อหาอะไรให้เป็นเรื่องของหน้าที่ตำรวจ
ค่ะซึ่ง
ซึ่งเบื้องต้น
ท่านผู้การบอกว่าจะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานด้วยการโฆษณา
เข้าใจว่าหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานไม่มี น่าจะเป็นกรณีดูหมิ่นเจ้าพนักงานหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาท
ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าพนักงานเดี๋ยวต้องรอดูว่าตำรวจจะตั้งข้อหาอะไร ขณะเดียวกันลุกลามอีกครับเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวปรากฏในสื่อสารมวลชนว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมของสุพรรณบุรี มีการรายงานไปที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะก็คือวัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
สุพรรณรายงาน กำลังพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการ พิจารณาถอดถอนออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติหรือไม่ประการใดใช่ไหม
คือพี่แอ๊ดเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 56 นะคะแล้วพอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นเนี่ยทาง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมบอกว่าเดี๋ยวรอทางสำนักงานวัฒนธรรมสุพรรณบุรีแจ้งมาอีกทีค่ะว่าสรุปแล้วที่พี่แอ๊ดโดนแจ้งความเนี่ยเป็นข้อหาอะไรบ้างแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายศิลปินแห่งชาติที่มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือไม่คือถ้าเห็นว่าถ้าที่ประชุมเห็นว่าทำให้เสื่อมเสียก็อาจจะพิจารณาถอดถอนออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ
โอ้ยเรื่องไปขนาดนั้นแล้วฮะ หลักเกณฑ์ ก็เป็นกรณีว่าถ้าปรากฏศิลปินแห่งชาติผู้นั้นมีความประพฤติเสื่อมเสียหรือต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่ความผิดอันกระทำโดยประมาทหรือละหูโทษ แต่การที่จะถอดถอนได้ต้องใช้เสียงกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเนี่ย2 ใน 3ใช่ไหม
ใช่ค่ะของจำนวนกรรมการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่นะคะ
เราก็ตามดู ไม่ใช่เรื่องธรรมดาพอลุกลามกันแล้ว อ่ะ 7:20 น.ช่วงหน้ากลับมาว่ากันดีกว่า